เลี้ยวซ้ายนี่จะไปเมืองเฟืองทุกคน เลี้ยวซ้ายไปเมืองเฟือง ทางเส้นนี้เนาะ ไปซื่อนี่ก็แม่นอั่น ขัวหีนเหิบเนาะ ขัวเหล็ก อ่าทุกคน ตอนนี้บ่าวคำพาทุกคนมาฮอดบ้านหินเหิบแล้วเนาะ หินเหิบใต้ตัวนี้นะ มาเบิ่งนำกันว่าหินเหิบสิงามดีคือเพลงเพิ่นเว้าบ่ทุกคนเนาะ ติดตามนำกันเลยเนาะ เด้อันนี้มันจะทางไปเวียงจันทน์ทุกคน ส่วนทางนี้นี่จะไปสู่วังเวียงเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าสิอ่าสมคำฮ้องเพลงบ่ล่ะทุกคน อืม เพิ่นว่าจั่งใดเพลงเพิ่น หีนเหิบงามดีว่าซั่นเด้เนาะ ปองซองวังคีสวยงามนักหนา อ่ะไปเบิ่งนำกันเด้อ บ่าวคำก็ฮ้องถูกฮ้องผิดเนาะ ฮ้องหลายบ่ได้นะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเพลงเพิ่นสิอั่นขายบ่ออกทุกคน เออ อันนี้แม่นหินเหิบทุกคน หินเหิบใต้ นี่เขตปั๊มน้ำมันเนาะ หลายคนก็อาจจะรู้จักเนาะ อ่า เกี่ยวกับหินเหิบนี่ว่าเป็นจั่งใด เป็นบ้านเก่าบ้านแก่จั่งใดเนาะ บ่าวคำก็มาตั้งแต่ อ่า ประมาณซาวปีก่อนเนาะทุกคน แต่ก็เที่ยวมาเรื่อยๆหั้นแหละจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะ แต่ว่าสุดนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็แม่นโรงงานซีมังทุกคน เอ่อ โรงงานซีมังของสนองให้แก่เกี่ยวกับทางรถไฟหรือทางด่วนประมาณนี้ นี่แม่นกะลาซ่อมแปลงทุกคนเนาะอยู่หินเหิบ หีนเหิบงามดี ปองสองวังคีสวยงามนักหนา ยามเมื่ออ้ายได้มาพบน้องแก้วตา นับว่าเป็นหนึ่ง จักแม่นแท้บ่ทุกคน เออ เอ้า นี่แม่นกะลาซ่อมแปลง อ่า นี่ก็แม่น อ่า ปั๊มน้ำมันปีโต้รีมิกนะทุกคน ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ อืม มีฮอดบริษัทอนุสิทธิ์ด้วยนะ ขนส่งด่วน เรือนพักสายภูคำนะทุกคน มาเบิ่งนำกันว่าหินเหิบในความคิดของทุกคนเป็นจั่งใดเนาะในปัจจุบันนี้ เพราะว่าหินเหิบนี่ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่มีความสำคัญหลายพอสมควรทุกคน เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่ติดแคมน้ำสายน้ำลีกเนาะ อ่า สองก็เป็นหมู่บ้านที่เป็นทางแบ่งไปเมืองเฟืองและวังเวียงเนาะ ถือว่ามีความสำคัญเนาะเป็นหมู่บ้านทางแบ่ง นี่ก็เรือนพักสุขเจริญ เออ เป็นเรือนพักใหญ่ในเขตนี้เลยแหละเนาะ ติดตามไปนำกัน บ่าวคำก็พยายามเก็บภาพมาฝากทุกคนนี่แหละ ที่ไปได้ในปัจจุบันนี้ก็แม่นเขตวังเวียงหินเหิบทุกคน เขตอื่นก็ขอโจะไว้ก่อน เออ พาเลาะเขตนี้ให้มันเบิดไป อ่า ค่อนข้างครบก่อนเนาะ จึงสิได้เลาะทางอื่นว่าซั่นซะเนาะ เออ บ่แม่นว่าอยู่ดีๆถ่ายเวียงจันทน์แล้วผู้ใดโดดไปพงศาลีเลยแล้วโอ้ย บ่รู้เรื่องรู้ราวเลยทุกคน <laughs> อันนี้ทางออกมาจากทางด่วนเลยทุกคนเด้อ เลี้ยวซ้ายเนี่ยมันไปทางด่วนเด้อนี่ แต่เพิ่นยังบ่ทันปูยางเทื่อเนาะ นี่มันคิวรถหีนเหิบ อืม คิวรถก็สิมี อิหยัง มีร้านขายเครื่องขายขนมขายโทรศัพท์ ตามทุกคนเห็นนี่แหละ แต่กี้คิวรถหินเหิบนี่เฟื่องฟูเลยทุกคนเนาะ เนื่องจากมีรถกายทางนี้หลายเนาะ รถโดยสารก็กายหลาย ปัจจุบันนี้เขาก็พากันไปขี่รถไฟไปแล้ว เออ เพราะว่ามันบ่วินหัวแหน่ คันขี่รถธรรมดานี่อยากวินหัวเดะ ไปทาง อ่า ภูผาทางเอื้อยนี่ทุกคนเนาะ สมาคมขนรถขนส่งสินค้าโดยสารเมืองหินเหิบเนาะทุกคน ติดป้ายเพ้อเจ้ออยู่นี่นะ ถือว่าซบเซาลงเนาะทุกคนเนาะ มันซบเซาเราจัก จักสิถ่ายหยังให้เบิ่งทุกคน ถ่ายเบิ่งสภาพนี่แหละเด้ เพิ่นต้องการขายห้องแถวพร้อมดิน นี่ก็แม่นร้านอาหาร เรือนพักเฮงเฮงทุกคน เฮงเฮงรวยรวยมั่นหมาน ร้านขายเครื่องก่อสร้าง สภาพเส้นทางนี่แม่นสมควรเด้อทุกคนเด้อ เออ นี่ถ่ายมาให้เบิ่งเลยเด้อนี่ ร้านขายเสื้อผ้า เป็นจั่งใดทุกคนเนาะ เบิ่งมาฮอดนี่หินเหิบนะ พัฒนาไปกว่าเก่าบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ คอมเมนต์บอกบ่าวคำได้เด้อ <laughs> ร้านอาหารหนึ่งหกแปด ร้านอาหารจีนและที่พัก มีไซเอ็กเพรสนะ ขนส่งมีไซทุกคน ไปซื้อในวังเวียงนะ เลี้ยวซ้ายเมืองเฟือง ถ้าบ่าวคำไปซื้อตามทางเบตงนี่จะไปสู่ อ่า ขัวเบตงเนาะทุกคนเนาะ ขัว ขัว ขัวใหม่ แต่เราจะบ่ไป เออ เราจะพาทุกคนไปขัวเหล็ก <laughs> เนาะ จั่งใดก็สิพาทุกคนอ้อมไปเบิ่งคือเก่าหั้นแหละ ไปเบิ่งตัวขัวเหล็กก่อนซะเนาะ นี่ทางแวะไปเมืองเฟือง เส้นทางก็สิค่อยตูดค่อยไต่ไปซี้ทุกคนนะ มีปั๊มน้ำมันอยู่ปั๊มหนึ่งเนาะ เป็น oil station เป็น fuel เนาะ เป็นอิหยัง เขาฮ้องว่า gas station เนาะ ฝรั่งเขาจะเว้าจั่งซี้ ฝรั่งอยู่ลาวเด้อเนาะ ฝรั่งแท้ๆบ่รู้จักว่าเว้าจั่งใดเด้อ ฝรั่งอยู่ลาวเขาจะว่า gas station oil station เนาะ แล้วแต่คนสิฮ้อง แต่บ่าวคำเข้าใจเบิดเนาะ เว้า oil มาเข้าใจ เว้าแก๊สมาเข้าใจ เรือนพักแฮปปี้มีโชค โอ้ เส้นทางนี่ก็ถือว่าสมควรเด้อทุกคนเด้อ เส้นทางแบ่งเมืองเฟืองเด้นี่เนาะ คันเข้าทางด่วนแล้วก็บ่เจอแบบนี้เนาะ คันมาทางปกตินี่ก็เจอคือบ่าวคำนี่แหละ รถจักรเด้นี่ ขนาดไปง่ายมาง่ายเด้ทุกคน เออ เอารถใหญ่นี่จะแม่นหัวตำฝาเนาะ หัวตำเพดานรถ ร้านล้างอัดฉีด ร้านขายเครื่องขายหำ <laughs> ขายมะพร้าว น้ำปอกน้ำปั่น เรือนเก่าเรือนหลังเนาะทุกคน นี่มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วทุกคน ฮอดไสแล้วบัดนี้เพิ่นว่าสิเพิ่นสิถามบ่าวคำคืนนี้แหล้วเนาะ ฮอดทางแบ่งทุกคน เออ ทางแบ่งเมืองเฟือง นี่ก็ร้านจีน อ่า ร้านขายเครื่อง มีตลาดน้อยหินเหิบทุกคน ตลาดทางแบ่ง อืม เลี้ยวซ้ายนี่จะไปเมืองเฟืองทุกคน เลี้ยวซ้ายไปเมืองเฟือง ทางเส้นนี้เนาะ ไปซื่อ เออ ไปซื่อก็สิแม่นหยัง ไปซื่อนี่ก็แม่นอั่น ขัวหินเหิบเนาะ ขัวเหล็ก เป็นจั่งซี้บ่ทุกคนเนาะ ขัวหินเหิบในสมัยแต่กี้กับสมัยก่อน เอ้า แม่นบ่ ขัวข้ามน้ำลีกเนาะทุกคน เนี่ย ห้ามรถหนักผ่าน not allow heavy car pass บ่ แม่นบ่ทุกคน เว้าถูกเว้าผิดเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะ คันถ้าเว้าผิดเนาะ คันถ้าเว้าถูกก็ thank you ทุกคน เออ นี่ขัวหินเหิบในปัจจุบันนี้ทุกคน ก็เป็นขัวเหล็กเนาะ ขัวเบเล่บ่ภาษาฝรั่งเขาฮ้องนะ เบเล่ เบเล่ เออ ทางกลางก็เป็นแผ่นโต้นวางเนาะทุกคน เป็นแผ่นโต้นวาง ถือว่าน้ำลีกนี่ขึ้นสูงหลายทุกคน เออ เนาะ ขึ้นสูงหลายพอสมควร นอกจากเนื่องจากเพิ่นตันเขื่อนทางลุ่มเด้นะ นี่เพิ่นเขียนใส่ว่าแม่นหยัง วังสงวนน้ำลีก บ้านหินเหิบเหนือและบ้านหินเหิบใต้ เมืองหินเหิบแขวงเวียงจันทน์ ขอบเขตเริ่มแต่ปากห้วยบุงแค่ เลียบเอาสองฝั่งของน้ำลีกลงฮอดห้วยปกครองเมือง ยาว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เมตร เนื้อที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดสาม เฮกตาร์ทุกคน เนาะ ເຮົາກໍຊິວໄດ້ທຸກຄົນ ເນື່ອງຈາກ ອ່າ ຈັ່ງໃด ບໍ່ມີລົດຜ່ານເນາະທາງເສັ້ນນີ້ ມີຢູ່ແຕ່ວ່າມີໜ້ອຍເນາະ ທຸກຄົນເห็ນບໍ່ ລົດມີລົດຜ່ານບໍ່ເນາະ ເບິ່ງນຳກັນ ກໍຈອດບັນລະຍາຍເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງສະພາບ ວ່າຂົວຫີນເຫີບໃນປັດຈຸບັນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ຮ້ານອາຫານນາງພອນໄຊ ເຣສໂຕຣອນ ທຸກຄົນ ກໍຈະເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເນາະ ອືມ ເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ຫີນເຫີບປັດຈຸບັນນີ້ມີຫຼາຍຂົວທຸກຄົນເນາະ ມີປະມານຫ້າຫົກຂົວ ມີຂົວທາງດ່ວນ ຂົວລົດໄຟ ຂົວຂ້າມໂຮງງານຊີມັງ ເອີ ຂົວເກົ່າ ແລ້ວກໍຂົວເສັ້ນທາງປົກກະຕິເນາະ ດຽວພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຂົວຕົວເສັ້ນທາງປົກກະຕິເດີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ລ້ຽວຊ້າຍໄປວັດຫີນເຫີບທຸກຄົນ ໄປສູ່ວັດຫີນເຫີບ ນີ້ກໍແມ່ນຮ້ານຄ້າ ອັນ ອັນນີ້ ອັນນີ້ກໍຕະຫຼາດຫີນເຫີບເນາະ ເປັນຕະຫຼາດຫີນເຫີບເໜືອບໍ່ຕົວນີ້ ເອີ ກໍ ກໍຈະຂາຍເຄື່ອງຊ່ວງແລງທຸກຄົນ ຊ່ວງປະມານໜຶ່ງໂມງສອງໂມງເພິ່ນລົງຕະຫຼາດເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍມີຢູ່ແຕ່ວ່າບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ເອີ ນີ້ທາງເຂົ້າວັດບ້ານຫີນເຫີບເໜືອ ເມືອງຫີນເຫີບ ແຂວງວຽງຈັນ ທຸກຄົນ ບ້ານຫີນເຫີບ ໄປສ່ອງເບິ່ງວັດກັນເລີຍທຸກຄົນເດີ້ເນາະ ມີຄວາມສົງໄສເດ້ນີ້ ລ້ຽວຂວາເຂົ້າວັດເນາະ ມາເບິ່ງວັດຊິງົດງາມສ່ຳໃດ ວັດຫີນເຫີບເໜືອ ເພາະວ່າຢູ່ໃນນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານໜຶ່ງເດ້ທຸກຄົນ ມາຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ ບາງເທື່ອຢາກເບິ່ງເຮືອນພີ່ນ້ອງເຈົ້າຂອງ ຫຼືເຮືອນເຈົ້າຂອງເນາະ ອືມ ຖ່າຍມາຝາກມາຕ້ອນທຸກຄົນ ບ້ານເຮືອນກໍແບບເກົ່າທຸກຄົນ ເປັນເຮືອນສອງຊັ້ນ ມີເລົ້າເຂົ້າເລົ້ານ້ຳເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ກໍຕົ້ນອີຫຍັງ ໝາກລຳໄຍຄືວ່າຕາຍເຄິ່ງໜຶ່ງລະ ອໍ ເຮືອນຊົງເກົ່າເນາະ ສວຍງາມເນາະ ຖ່າຍມາຝາກທຸກຄົນເດ້ນີ້ເນາະ ບໍ່ຮັກບໍ່ແພງນີ້ບໍ່ໄດ້ມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດ້ທຸກຄົນ ເຂົ້າມາແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດບັດນີ້ ເຂົ້າມາເປັນໂຮງຮຽນທຸກຄົນ ໂຮງຮຽນ ໂຮງຮຽນ ປ ໜຶ່ງ ປ ສອງ ປ ສາມ ເນາະ ໂຮງຮຽນປະຖົມທຸກຄົນ ເຂົ້າມານະ ວັດນີ້ຢູ່ທາງໃນຕື່ມບໍ່ຈັກເນາະທຸກຄົນ ບ່າວຄຳບໍ່ເຄີຍມາເດີ້ ມາຍ້ອນຄວາມສົງໄສຊື່ໆເດ້ນີ້ ເອົ້າ ຄືວ່າໄກຂຶ້ນໄກຂຶ້ນບັດນີ້ ຕ້ອງລ້ຽວຊ້າຍທຸກຄົນວັดນະເນາະ ໄປຊື່ບໍ່ໜ້າຈະແມ່ນ ມາເບິ່ງສະພາບน้ำลีกในปัจจุบันนี้ สูงหลายทุกคนเนาะ มีปูมีปลาลอยตามแคมน้ำอยู่ ต้นมะพร้าว โอ้ จะมามาปลูกบังกะโลน้อยก็ได้ทุกคนอยู่นี่เนาะ บ่อนนั่งชิลนั่งเล่น อืม เอ้ย มีเรือหาปลาหยังพร้อมอยู่นี่ ให้มันโตวัดทุกคน วัดหินเหิบเหนือเนาะ นี่แม่นศาลา เพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นบ่อนเกือปลาบ่หรือร้านอาหารหรือชมวิวบ่ทุกคน นี่บ่าวคำก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าถ่ายให้เบิ่ง วัดพรหมวหาร พรหมวิหารไสยาราม อ๋อ เข้ามาก็ เข้ามาก็เป็นมีหอแจกมี อ่า มีหยังเพิ่นฮ้องว่า มีหอแจกมีสิมเนาะทุกคนเนาะ นมัสการอาจารย์ เนี่ยสวยงาม บรรยากาศดีร่มรื่นดีทุกคน อ่า มีหอแจก มีหอกอง มีสิมเนาะ มีศาลา มีห้องน้ำห้องใน เดี๋ยวบ่าวคำไปซอกกิน ซอกกินน้ำอีกก่อนคลิปนี้นะ เรื่องกินนี่บอกไว้เลยเนาะว่าไว้ใจบ่าวคำเนาะ อืม กินทุกงานหมานทุกมื้อ เบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใด มีหยังขายแหน่อยู่นี่ ติดตามนำกัน ฟิง สบายดี มีหยังกินแหน่น้อ มีหยังกินแหน่เอื้อย
หมดละขายมื้อเช้าหมดละเอ็ดข้าวเปียกเอ็ดลูกชิ้น
นี่แม่นลูกชิ้น
ละ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้กิน
ถ้าลูกชิ้นแล้วเป็นนึ่งเอา
นึ่งแล้ววะนี่
นี่ล่ะ
มาจากห้ามาให้เราดู
บ่มีน้ำแก้วก่อน
อ้าว แจ่วบ่มีหวะ
เฮาอันนั้นเฮาลืมอยู่เฮือน
โอ้ แม่นบ่น้อบัดนี้
เฮาลืมอยู่เฮือนเฮาอยู่บ้านจัดสรร
อืม นี่ขายจั่งใดซั้น
ถุงสามพัน
ถุงหนึ่งให้เราแหน่
น้ำก้อนเพิ่นบ่มี
บ่มีอีก แม่นบ่น้อบัดนี้แม่ค้าน่ะ
นี่ น้ำก้อนอันมื้อนี้มื้อวันศุกร์แล้วเขาบ่เข้ามานี่
อืม
สิได้ไปซื้ออยู่นอกลูกมาจากโรงเรียนให้ลูกไปซื้ออยู่นอก
<laughs> ว่าจะเข้ามากินอันนั้นซั้นดอก กินน้ำกินลูกชิ้นซั้นดอก อืม
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วบ่ได้ห้างอะเด้อหลาย
โดยโดยโดยวันศุกร์เนาะ
นั่นล่ะ
ลูกชิ้นก็บ่มีแจ่ว อันนี้โรงเรียนประถมเหรอเอื้อย
นั่นล่ะ
อืม มาถ่ายคลิปลิ้นซั้นดอก ถ่ายวิดีโอลิ้น อืม อ่าทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางต่อเนาะ พามาชมเขตบ้านหินเหิบก่อน
ไปนั่งอยู่หันไปแม่ท้องห้องน่ะ
อ่ะ เดินทางต่อ
เด้อ
อ่ะ มาต่อกันทุกคนเนาะ หลังจากเมื่อกี้นี้ไปแวะกินน้ำอยู่โรงเรียนมัธย อ่า ประถมหินเหิบมาเนาะ พาทุกคนมาเลาะชมต่อเขตบ้านหินเหิบเป็นจั่งใด อ่า เนี่ย ก็จะเป็นง่าเป็นลืบเข้าไปทุกคนเนาะ ตามหมู่บ้าน บ้าน อ่า แคมทางก็มีเนาะ บ้านในห้อมก็มี ถ่ายมาฝากทุกคน เลี้ยวขวานี่มันขัวซีมังทุกคนเนาะ ขัวซีมังหินเหิบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใด เนื่องจากขัวนี้หากะสร้างหว่างหนึ่งทุกคน ประมาณ น่าจะบ่ฮอดซาวปีเนาะ ขัวตัวนี้ คันขัวเหล็กหั้นมีประวัติยาวนานเนาะ จักมีการประชุมสมัยต่อสู้กู้ชาติสงครามเนาะ มีการ อ่า ทำลายขัวจากอิหยังนายพล พล เอ่อ ร้อยเอกกองแลบ่ ประมาณนี้บ่เนาะ บ่าวคำก็บ่รู้ข้อมูลคัก แต่ว่าได้ยินคร่าวๆ จักแม่นแท้แม่นปลอมนะ ฝากทุกคนคอมเมนต์บอกด้วยเด้อว่าเป็นจั่งใด เกี่ยวกับขัวหินเหิบ นี่มันขัวซีมังทุกคน เพิ่นก็สร้างมาประมาณเกือบซาวปีเนาะ นะ ก็จะเหลียวเห็นวิวขัวเก่าขัวใหม่ทุกคน ถือก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่น้องนุ่งนักเรียนเพิ่นมักมานั่งเล่นนะ ช่วงเลิกเรียนช่วงตอนแลงเนาะ มานั่งชมวิวบรรยากาศต่างๆ เนี่ยจะเห็นวิวของขัวเก่าหีนเหิบทุกคนเนาะ หรือว่าขัวเบเล่หยังจักอย่าง ถือว่าสวยงามทุกคนเนาะ มื้อนี้ท้องฟ้าก็มีเมฆเป็นบางส่วนเนาะ แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าร่ม ตอนนี้นี่มันร้อนหลายเนาะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศหมู่บ้านต่อจะดีกว่า หนึ่งพามาชม เอ่อ สภาพขัวซื่อๆเนาะว่าเป็นจั่งใด ระยะประมาณซาวปีนี่ขัวก็เก่าหลายพอสมควรทุกคนเนาะ บ่ได้มีการทาสีบูรณะอิหยัง แต่สภาพก็ยังคงความแข็งแรงได้ปกติ เนี่ยหมู่บ้านตามสายทางทุกคน หีนเหิบก็เป็นบ้านใหญ่ทุกคนเนาะ หีนเหิบเหนือ หีนเหิบใต้ เอ่อ เป็นทางเชื่อมจอดไปเมืองวังเวียง ไปเมืองเฟือง คือบ่าวคำเว้าหั้นแหละ เฮ็ดให้หีนเหิบนี้มีการพัฒนา อ่า พอสมควร นี่เลี้ยวขวาก็ห้องการปกครองเมืองหินเหิบทุกคน มีห้องการเมือง ห้องการสหพันธ์หยังต่างๆ สำนักงานปกครอง บ้านหินเหิบ ร้านซ่อมแปลงรถจักร ร้านขายยาอาชื่อ เอ่อ อาชื่อฟาร์มาซี ร้านขายเครื่องก่อสร้าง ร้านนางตูไล เฝอข้าวเปียก หีนเหิบนี่มีสวนหลายอย่างนะคนเพิ่นปลูกนะเนาะ สวนบักม่วง สวนทุเรียน สวนยางพารา เอ่อ สวน อ่า หมากเงาะซี้นะ เออ หลายอย่างหลายแนว นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเขตนี้ก็หลายคนเดะ ขี่รถถีบเนาะ ขี่รถจักรเนาะ เป็นคนฝรั่งดอก ส่วนหลายเป็น backpacker ทุกคน เพิ่นก็จะขี่เลาะตามเส้นทางจั่งซี้เนาะ เพิ่นมาประเทศลาวเพิ่นก็บ่ได้คาดหวังว่าสิเห็นตึกสูงเนาะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างต่างที่ทันสมัยดอก เนื่องจากลาวเนาะ คันถ้าค้นในแผนที่ ค้นใน Google นี่จะขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของทิวทัศน์ธรรมชาติหลายก่อนเนาะทุกคน อืม เรื่องของดำรงชีวิตแบบ slow life เนาะ นี่แม่นบ่อนป่าช้าเผาคนทุกคน ป่าช้า ป่าช้าลาว สไตล์ก็เป็นประมาณนี้ สภาพปัจจุบันนี้ทุกคน ออกมาจากนอกเมืองหน่อยหนึ่งก็สิเป็นประเภท เอ่อ ร้านซ่อมแปลงเนาะ อืม ร้านซ่อมแปลง ค่ายทหาร บ้านหินเหิบเหนือ คุ้มจัดสรร เอ้อ เข้าไปในคุ้มจัดสรรอีกเดะนี่เพิ่นว่านี่ เอ้า จัดสรรจัดบ่สรรก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยเรื่อย เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเซอร์เวย์สำรวจเนาะ บ้านผู้ใด พี่น้องผู้ใดก็แชร์ไปให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ว่าโอ้ย หีนเหิบเป็นซี้เด้อเนาะ เป็นซี้ว่าหีนเหิบในปัจจุบันนี้เนาะ สองพันยี่สิบสามนี่เป็นจั่งซี้บ่ มีหยังให้เบิ่งแหน่ก็แชร์ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ หรือว่าแคป อ่า แคปหน้าจอไปให้เพิ่นเบิ่งว่า โอ้ย เดะ บ้านข้อยอยู่บ่อนนี้เนาะ เพราะว่า Google มันบ่มีแผนที่ อ่า บ่มีรูปโชว์ปัจจุบันเนาะ เกี่ยวกับว่า อ่า เป็นจั่งใดหั้นน่ะ แผนที่ก็โชว์ โชว์แต่ตำแหน่งซื่อซื่อเนาะ คันถ้าเบิ่ง คนเบิ่งบ่เป็นก็ถือว่าจบข่าวเดะนะแผนที่นะ ร้านเหล็กเศษ ร้านซ่อมแปลง เส้นทางก็ขุมบางส่วนทุกคน ตามทุกคนได้เห็นนี่แหละเนาะ นี่ก็แม่นค่ายทหารเมืองหินเหิบทุกคนเนาะ ด้านหน้านี่ เขตนี้ก็สิเป็นภูไก่คอนทุกคน เพิ่นฮ้องนะ ภูไก่คอน ภูพระหยังจะอยู่บริเวณใกล้ใกล้เคียงกันเนาะ ตามทุกคนได้เห็นนี่แหละ ถ่ายมาฝาก อ่า ผิดถูกจั่งใดก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะ แต่รู้สึกว่าข้อมูลจะค่อนข้างครบอยู่แหละ ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง หินเหิบบางส่วนก็มีสวนกล้วยหยังหลายเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในหน่อยหนึ่ง บ่าวคำก็บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ่ายแต่บริเวณอ้อมข้างถนนหนทางนี่แหละเนาะ เพราะเข้าไปในก็สิเข้าไปหยังก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เราต้องถ่ายในพื้นที่ของสาธารณะเด้อทุกคนเนาะ จึงสามารถจะเผยแพร่หยังได้ อ่ะ ก็ตามนี้ทุกคนเนาะ ฝากทุกคนกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ช่องบ่าวคำเนาะ เป็นกำลังใจทางบ่าวคำได้สร้างสรรค์คลิปใหม่คือเก่า <laughs> ตอนนี้เมื่อยหลายทุกคนเนาะ เดี๋ยวเดินทางต่อก่อน แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยเด้อ